บัลเลริน่าคาปูชิโน่
อะไรเนี่ยเสียงอะไรฟะ
โหนี่ยายอาอายคุยกับใครนั่นน่ะได้ยินข่าวว่า Avatar World อัปเดตแล้วนี่นะทำไมเธอไม่สนใจเลยล่ะ
ฮะโอ๊ยตกใจเจ้าตัวนี้น่ะมาได้ไงเนี่ย
นี่เธอน่ะไปไขความลับเลยนะเดี๋ยวน้องๆก็รอหรอก
โอ้ตายแล้วทุกคนคะ Avatar World อัปเดตแล้วนี่นะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนไปอัปเดตกันหรือยังอะเอาล่ะทุกคนคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะวันนี้ Avatar World ก็อัปเดตแล้วดีใจมากๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบนี้หรือว่าเมืองใหม่แบบนี้เนี่ยมันมีความลับด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาอะไรกินกันดีกว่าโอ้ยชาเขียวชอบจังเลยมันสวยจังเลยอะนี่คือว่าเห็นเพื่อนฉันหรือเปล่าเนี่ยพอดีว่ามันโมโหฉันอะไรก็ไม่รู้แล้วหิวด้วย
ไอ้เจ้าแม็กเวลนั่นหรอมันโมโหที่เธอน่ะพาเจ้าตัวบัลเลริน่าเข้ามาในบ้านไม่ใช่หรือไงเล่ามา
โอ้ยหิมะตกแบบนี้จะไปหาเพื่อนได้ยังไงกันล่ะเอาเป็นว่านะเขียวเราเนี่ยไปหากินอะไรกันดีกว่าว้าวยินดีต้อนรับนะจ๊ะหลานโอ้ยน่ารักจังเลยนะ
นี่แม่หนูมาหาความลับที่นี่งั้นเหรอเพิ่งเปิดใหม่น่ะ
อ๋อใช่แล้วล่ะค่ะคุณยายแล้วคุณยายนี่ขายอะไรงั้นหรอน่ากินจังโอ้ยยายขายไอศครีมนะไอศครีมน่ากินด้วยนะเดี๋ยวยายทำให้โอ้ไอศครีมของยายน่ากินจริงๆด้วยอะ
แม่หนูมาที่นี่ได้เสมอเลยนะที่นี่นะมีความลับด้วยแต่ว่าอยู่ตรงร้านต่อไปน่ะ
โอเคเลยคุณยายดูเหมือนว่าร้านนี้น่ารักสุดๆไปเลยนะเขียวโอ้โหมีวิปครีมแล้วก็มีท็อปปิ้งน่ารักน่ารักด้วยอะเอ้ยโรยน้ำตาลด้วยเหรองั้นเดี๋ยวพี่ไอขอชิมก่อนแล้วกันนะมันน่ากินจังเลยอะไอศครีมในหน้าหนาวงั้นเหรออร่อยจริงด้วยเขียว <laughs> ไปแล้วนะคะคุณยายอร่อยมากเลยจ้าไว้วันหลังมาใหม่นะจ๊ะพี่อาไอร้านนี้น่ากินจังเลยอะพี่ก็ว่าเหมือนกันนะเขาขายอะไรนั่นน่ะดูท่าทางเขายังไม่เปิดร้านเลยโอ้นั่นไงเปิดแล้ว
<coughs> แม่หนูจ๋าแม่หนูก็มานั่งก่อนสิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะขายของให้พอดีว่าที่นี่มีความลับด้วยนะ
เอ๊ะจริงเหรอ
ใช่แล้วจ้าเพราะฉันน่ะขายซุปแล้วก็ขนมปังยังไงล่ะดูนี่น่ากินไหม
โอ้โหน่ากินมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้มีทั้งซุปแล้วก็ซุปมะเขือเทศและนะนี่มีน้ำตาลก้อนด้วยเอาละฉันจะให้ความลับหนูแล้วกันเพราะว่าหนูมาที่ร้านฉันคือพอดีว่าฉันเนี่ยไปเผลอกดอันนี้ออกมาขนมปัง2ก้อนหนูเนี่ยช่วยเอาไปร้านถัดไปด้วยนะ
โอ้ได้เลยค่ะแปลกจังเลยนะมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยขอโทษนะคะหนูขอลองใส่ช็อกโกแลตหน่อยแล้วกันโอ้มันกลายเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลตไปแล้วอ่ะสุดยอดไปเลยนะแล้วถ้าเป็นสตรอเบอรี่ล่ะโอ้ดูท่าทางจะไม่ได้แฮะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเป็นไส้ช็อกโกแลตน่ากินจังเลยอะแบบนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้เห็นหนูน้อยที่ใส่หมวกน้ำเงินน้ำเงินป้าดูท่าทางเธออยากจะกินอ่ะนะเอาไปให้เธอลองดูสินี่คุณคะเอามัชเมลโล่เอาไปใส่สิแล้วคุณจะได้ความลับนี่แน่
โอ้
แล้วก็ช่วยเสิร์ฟลูกฉันด้วยนะลูกฉันมีความลับจะให้อ่ะนะอันนี้ลูกเอาไปเลย
อันไหนโชว์พี่เขาสิหนูจะให้อะไรเขาวะเอ๊ะดูท่าทางจะมีกล่องอะไรออกมาด้วยแฮะเปิดดูได้หรือเปล่าเปิดเลยเปิดเลยฉันตื่นเต้นมากเลยอะบางทีมันอาจจะเป็นความลับที่แบบว่าเรานี่คาดคิดไม่ถึงว่ามันจะมีด้วยนะอย่างเช่นเฮ้ยจริงๆด้วยอะนายมาพอดีเลยช่วยใส่ชุดบัลเลริน่าคาปูชิโน่หน่อยสิโอ้โหเหมือนชะมัดอะที่แท้มันก็คือชุดเจ็ตสกีนี่เองว้าว
มีหมวกให้ด้วยน่ารักจังเลยอะฉันน่ารักไหมอาอาย
น่ารักที่สุดเลยนะคะถ้าใครอยากได้ชุดนี้แล้วก็อย่าลืมหาความลับแล้วกันนะไปกันต่อ
เอาล่ะจ้าร้านนี้น่ะมันเป็นร้านทั่วไปนั่นแหละไม่ค่อยมีอะไรหรอกนอกจากนมอุ่นๆนะหนูอยากได้หรือเปล่าล่ะมานั่งกับฉันสิ
โอ้ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีคนขึ้นมาขายก็ตามฉันรับบัตรเครดิตนะคะคุณผู้หญิงสามารถเลือกเลยนะคะว่าอยากจะกินน้ำอะไรอ่ะโอ้ยขอบคุณนะคะขอแก้วหนึ่งละกันคือฉันต้องไปหาความลับต่อนะแล้วก็ไปหาเพื่อนฉันด้วยดูเหมือนว่ามันจะงอนฉันน่ะนี่ถ้าฉันเดินไปฝั่งนั้นมันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ
นี่เธอไปเสียเวลาน่ะกลับไปทางเดิมเถอะมันมีที่ไปเพื่อนของเธอก็อยู่ที่นั่นแหละแล้วก็อย่าลืมไปหาความลับต่อด้วยนะ
โอ้เหรอดูเหมือนว่าเขายังไม่ซ่อมนี่นะโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินกลับไปฝั่งเดิมดีกว่านะชาเขียวน่านะสิแต่ว่าเขียวรู้สึกว่าที่นี่มันสวยมากเลยนะพี่อาอายสวยใช่ไหมคะสวยมากๆเลยแหละเหมือนได้มาเที่ยวพักผ่อนเลยนะน้องๆชอบกันหรือเปล่าเอ๊ะพี่อายดูนั่นสิเขียวได้อะไรด้วยอะเนี่ยเฮ้ยดูท่าทางมันจะเป็นไม้นะเขียวเราเดินต่อไปดีกว่าโอ้ตรงนี้คืออะไรพี่อาอายมีกล้องด้วยอะนะมันก็น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปนั่นแหละว้าวเราถ่ายกับเขียวด้วยนะเขียวสุดหล่อเลยอะอุ้ยดูสิเขียวมีวิวให้ชมด้วยอะเขียวว่าเราเนี่ยเดินต่อไปดีกว่านะดูท่าทางมันจะมีความลับรออยู่เอ้ยพี่อายดูนั่นเขียวอยากเล่นเขียวอยากเล่น
นี่ลูกเล่นช้าๆเล่นเบาๆลูกเดี๋ยวมันจะกลิ้งตกเขานะ
อ๋อตรงนี้ก็คงจะให้เด็กๆเล่นสินะน่าสนใจจังเลยเนาะเขียวไปกันต่อดีกว่าเอ๊ะพี่อายดูเฮ้ยตรงนี้ขึ้นไปเล่นได้ไหมอะขึ้นได้จริงๆด้วยเขียวขึ้นมาแล้วสนุกจังโอ้โหเขียวดูสิข้างล่างน่ะมีเจ้าแมวน้ำด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นเครื่องเล่นของน้องๆแน่เลยอะสำหรับเด็กเล็กหรือเปล่าเอาล่ะเราจะเดินไปกันต่อแล้วนะจ้าเขียวดูเหมือนว่าตรงนั้น
เอ๊ะอายรอก่อนนะดูเหมือนว่าเธอจะลืมใส่กางเกงให้ฉันด้วยแหละโอ้ยยายนี่เนี่ยชอบทำตัวขี้ลืมชะมัดเลยแต่ว่านะความลับมันอยู่ตรงนี้ฮะยายอาอายลืมแน่ๆเลยอันที่สองเจอแล้วอาอาย
เอ๊ะ
ฉันว่าเธอลืมไว้น่ะเธอหาชุดแต่ให้ฉันแล้วก็ไม่เอาของความลับเนี่ยนะ
เฮ้ยนายเจอใต้สะพานงั้นเหรอขอบคุณมากๆเลยนะมาดูนี่สิดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีพ่อกับลูกหรือเปล่าเนี่ยเขากำลังทำอะไรอะ
โอ้ตรงนี้น่ะเป็นที่แบบว่าฝึกทดลองเล่นสกีนะดูสิอ้าวเพื่อนของเธอเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างช่ำชองเลยนะเนี่ย อย่าชมสิ <laughs> มีแอนิเมชันทำให้ผมตกด้วยแฮะเอ๊ะแต่อายครับผมเจอความลับอีกแล้วว่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นรถลากอะไรก็ไม่รู้อ่ะสามารถเอามาเล่นหิมะได้เพียงแค่กดแบบนี้โอ้โชคดีเข้าให้แล้วล่ะเจอของดีเลยนั่นสามารถเอาไปประกอบเป็นชิ้นส่วนได้นะแล้วก็ความลับอีกอย่างก็คือถ้าคุณกดแอนิเมชันรูปของผมแล้วก็มันจะมีความลับออกมาก็คือตัวนี้
โอ้ความลับเยอะมากๆเลยอะไปกันต่อและตอนนี้นะคะพี่อายเนี่ยก็จะเอาสิ่งนี้มาประกอบใส่กันเฮ้ยใส่ตรงไหนละทีนี้เนี่ยเอาเป็นว่าใส่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยแล้วกันนะไม่ได้อะใส่ตรงนี้นี่เองเอาล่ะเราจะเดินต่อไปดีกว่าดูเหมือนว่าทางนั้นน่ะมันจะมีทางเดินลงเอ๊ะว่าแต่ว่ามีใครรู้หรือเปล่าว่าอันที่พี่อายถืออีกอันเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยพี่อายดูนี่เฮ้ยเขียวใจเย็นสิเดี๋ยวมันจะตกหรอกนะตรงนั้นมันเป็นที่ลานสกีนี่นะไปกันเถอะตื่นเต้นอ๋อตรงนี้นี่เองทุกคนคะ Avatar World เนี่ยเขาอัปเดตให้3ที่เลยใช่ปะแม็กเวลนายอยู่ที่นี่นี่เองฉันหานายตั้งนานน่ะ
อ๋อช่วงนี้มีแข่งอาเซียนนะฉันน่ะจะไปแข่งกีฬากับเขามีอะไรงั้นเหรอ
ก็ฉันมาหาความลับแล้วก็มาหานายด้วยนั่นแหละได้ยินข่าวว่างอนไงโอ้ยอย่าไปสนใจแม็กเวลเถอะดูตรงนี้สิมีหิมะบางอะไรบางอย่างอยู่นั่นไงล่ะเอ๊ะพลั่วงั้นเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันลองเอาไปขุดขุดขุดดูซิเผื่อจะเจออะไรอ่ะพี่อาเดินลงไปดีกว่าโอเค
กลัวกลัวจังเลย
เอ๊ะดูเหมือนว่าคุณพี่เสื้อสีน้ำเงินเป็นอะไรเนี่ยเดินตรงไปดีกว่าเผื่อช่วยเขาได้อะนะพี่ไอเขียวสังเกตเห็นไม้ด้วยหรือว่าเขาลืมไม้นะจริงเหรอเขียวงั้นเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราต้องไปหาความลับอีกยังไงล่ะอันนี้หรือเปล่า
อ๋ออันนี้ก็หยิบมาเล่นได้นะหนู1 2 3
อะไรของลุงเนี่ยเราจะไปหาไม้ต่อนะอาอย่าลืมสิเดินลงไปเดินลงไปเฮ้ยเขียวทำไมเราเดินมาไกลแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะอย่าเพิ่งท้อสิดูนั่นจริงด้วยแฮะเก่งจังเลยนะเขียวเจอแล้วทุกคนว้าวมันเป็นชิ้นส่วนไม้นี่นะพี่อายดูนั่นมีคนด้วยสวัสดีค่ะเห็นแม่หนูหรือเปล่าคะที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเหมือนพวกเราอะโอ้อยู่ข้างบนนั่นเองดูเหมือนว่าจะกลัวด้วยแหละไม่รู้ว่ากลัวอะไรฉันเห็นอยู่นะ
เอ๊ะจริงเหรอพวกเราหลงพัดหลงกันน่ะ
โอ้แบบนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวฉันจะมาช่วยนะแต่ว่าตอนนี้ฉันขอเดินเข้าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรอะทางนั้นน่ะเขียวว่าอย่าเข้าไปลึกเลยนะมันทางตันเสียดายจังเลยนะเป็นทางตันกลับดีกว่าชาเขียว
นี่แม่หนูถ้าแม่หนูช่วยภรรยาของฉันได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวฉันจะบอกความลับบางอย่างนะบนใต้ต้นไม้นั่นน่ะมันมีอะไรบางอย่างอยู่
มันจะมีอะไรเนี่ยมันมีแค่หิมะไม่ใช่เหรอลองหยิบออกมาดูแล้วก็กดสิดูเหมือนว่ามันจะเป็นนกแก้วสีแดงงั้นเหรอน่ารักจังไอ้เขียวกลัวอายอย่าจับนะอายเชื้อโรคแม็กเวลน่าจะชอบนะเนี่ยไปกันดีกว่าขอบคุณนะลุง
อย่าลืมหาไม้ให้ภรรยาของผมนะ
ครับ
เอ้ยกลัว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 
ดูเหมือนว่าเราเดินขึ้นมาแล้วแล้วก็มาต่อกันดีกว่านี่ไงได้แล้วเขียวมันคือที่เล่นสกีแบบนี้ต่างหากเฮ้สนุกจังเลยอะเย้พี่อาไอระวังนะนั่นน่ะมันหยุดไม่ได้อ้าวพี่สาวพี่สาวหาแม่หนูเจอได้ยังเมื่อไหร่จะพาแม่ลงมาสักทีเนี่ยโอ้ยโอเคโอเคดูท่าทางว่าข้างล่างน่ะมีสองพ่อลูกที่รอใครอยู่
เธอจะมาเล่นเป็นเด็กแบบนี้ไม่ได้นะรีบไปช่วยเหลือเขาก่อนสิไปลงไปเอาเลย
เฮ้ยใช่แล้วล่ะค่ะทุกคนฉันคิดว่านะตรงนี้อาจจะเป็นไม้ที่เขาต้องการก็ได้เอาเป็นว่านะเราลองเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้นดีกว่าดูท่าทางเธอจะเดือดร้อนน่าดูปะเขียวขึ้นไป
เฮ้ยคิดถึงลูก
คุณคะอันนี้ใช่ไม้ของคุณหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ค่ะ
พอดีเลยนะคะพอดีลูกกับแฟนคุณเนี่ยรออยู่ข้างล่างนะคะ
จริงเหรอฉันให้ความลับคุณแล้วกันนะคะคุณเนี่ยใจดีสุดๆไปเลยอันนี้เป็นรางวัลสำหรับคนที่ช่วยเหลือฉันนะเอาไปเลยค่ะไปแล้วนะลูกแม่สามีที่รักฉันมาแล้ว
นั่นเสียงแม่นี่นะแม่ทางนี้
โอ้ลูกรัก
แม่พี่คนนั้นบอกแล้วใช่ไหมดีใจจังเลยนะเย้
โอ้ที่รักนึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้ากันแล้วโธ่ถ้าไม่ได้เด็กคนนั้นช่วยไว้นะฉันคงกลับมาไม่ได้นะกลับบ้านกันดีกว่านะ
กลับบ้านกันเฮ้ยดูเหมือนว่าครอบครัวนั้นน่ะคงกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วเนอะต่อไปบ้านหลังนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนคะบ้านหลังนี้คือเซอร์ไพรส์มากมันเป็นสายฟรีแล้วทีนี้ของเยอะแยะเลยอยากให้เราตกแต่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Avatar World เขาจะแจกให้ฟรีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อเยอะเลยนะคะมาดูกันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาให้กี่ชั้นดูเหมือนว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะให้ชั้นเดียวนะแต่ว่ามีห้องน้ำแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญ ห้องนอนด้วยเราสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็ทำให้มันดูแบบว่ามินิมอลมีในใจด้วยอะว้าวแล้วพอเดินกลับมาฝั่งขวานะทุกคนโอ้โหมีที่กินอาหารโอ้ยที่รับประทานดีกว่าแล้วก็มีห้องครัวสุดหรูหราว้าวทุกคนนี่มันบ้านในฝันของพี่ไอเลยนะมีทุกอย่างที่อยู่ในห้องครัวเป็นสีดำแล้วก็เป็น modern ด้วยนี่ตรงนี้ที่พี่ไอสร้างขึ้นเองโอ้ทุกคนครับแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้รัก Avatar World ได้ยังไงดูสิอัปเดตเวอร์วังอลังการมากแบบนี้นะพี่ไอขอไปพักหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยได้เวลาไปนอนฝันหวานว่าแต่งบ้านหลังนี้ก่อน <laughs> เอ้าตื่นมาอีกทีพวกนี้มาทำไมเนี่ยอ๋อดูเหมือนว่าข้างบนจะมีน้ำพุร้อนด้วยนะแล้วก็มีห้องอบซาวน่านะเพราะว่าพี่ไอซื้อเลยนะเซตนี้นะ900เหรียญโชคดีที่พี่ไอเนี่ยเติมเหรียญไว้เยอะเลยนะคะคิดว่าอาจจะต้องซื้อหมดเลยแหละเดี๋ยวทุกคนคะมาดูกันดีกว่าถ้าข้างบนมีน่ะจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนคะมันไม่ได้มีแค่นี้นะของตกแต่งเนี่ยเขาก็ยังไม่ซ้ำกันเลยอะน่ารักสุดๆอะดูเหมือนชั้นนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องนอนของเด็กเล็กด้วยนะสไตล์แบบว่ามินิมอลแล้วก็ cozy โอ้ยเอ็นดูจังเลยอะน่าอยู่ไหมอะทุกคนนี่สำหรับใครที่อยากจะได้เตียง2ชั้นนะคะมันก็มีเตียงแบบนี้ให้แล้วก็มีกระจกที่แสนตะมุตะมิอะโอ้โหมีใครอยากจะให้พี่อายเติมให้หรือเปล่าอุ้ยมีที่นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ด้วยไปดูฝั่งขวากันดีกว่าซึ่งแน่นอนว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีที่เล่นเกมด้วยนะว้าวเดี๋ยวพี่อายจะเปิดให้เป็นซาวน่าเลยนะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยมาเล่นด้วยนะแบบนี้เนี่ยอ้าวพี่พิมพ์ไปอยู่ในนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยออกมาได้แล้ว
ไอเธอนั่นแหละขังฉันไว้
เอาล่ะพี่ไอคิดว่าอาจจะต้องไปแช่น้ำอุ่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันหนาวมากๆซึ่งดูเหมือนว่าตรงนี้ก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะว้าวอ่างนี้อุ่นจังเลยทุกคนชอบกันหรือเปล่าและส่วนหน้าบ้านก็สุดจะยอดนะเพราะว่ามีทางเดินแล้วก็ต้องเอารถมาด้วยได้นะโอ้อันนี้พี่ไอซื้อเองอะ
รอกับผมด้วยครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรถพูดไม่ได้
โอเคทุกคนคะตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านที่สวยมากๆเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยว EP หน้าพี่ไอจะแต่งบ้านให้ดูนะแล้ววันนี้พี่ไอก็ขอเดินให้ดูก่อนแล้วก็น้องๆอย่าลืมไปอัปเดตกันล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
Candy Pinky.